ล่าสุดบอสลิซ่ามาสปอยประตูออฟฟิศหรอคะเนี่ยหรือว่าประตูอะไร มีอะไรรีบมาเฉลยทีค่ะบอส ล่าสุดบอสลิซ่ามาลง ไอ จี Story น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในออฟฟิศของน้องลิซ่านั่นเอง หลายคนบอกว่าอยากจะเห็นออฟฟิศแบบเต็มๆของน้องลิซ่าแล้วล่ะค่ะ ดูเหมือนว่าเดฟสีฟอนต์แล้วก็ประตูที่น้องลิซ่าถ่ายมาจะคล้ายกับบัมและลิสาเลยนะคะ ที่จะเป็นสีทองกับสีดำออฟฟิศต้องอลังการมากแน่ๆ คาดว่าจะได้เห็นออฟฟิศของบอสสาวแล้วล่ะค่ะทุกคน มีอะไรที่เป็นลูกเล่นโปรโมทค่ายได้เก่งจริงๆ นอกจากจะยิง ad บิลบอร์ด แอล อี ดี ขึ้นเต็มทั่วโลกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าบอสลิซ่าของเราก็ดูเหมือนกับว่า เป็นคนคลั่งรักไม่เบาเลยนะคะ ตื่นเต้นใช่ไหมคลั่งรักค่ายอยู่เด้อ ผ่านมาหลายวันแล้วค่ะบอสยังไม่หยุดทำงานเลย คือมีการทยอยขึ้นป้ายบิลบอร์ดลงสตอรี่ ล่าสุดนี้ถ่ายที่ออฟฟิศแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นบริเวณไหนของออฟฟิศนะคะ ก็เดาๆกันเล่นๆไป เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกเออ แค่เดานะคะว่าเป็นส่วนหนึ่งในออฟฟิศของน้องลิซ่านั่นแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าบริเวณไหน แต่ว่าสำหรับอักษรเนี่ยก็คือเป็นออฟฟิศของเต้าลิสแหละ อุ้ยบริษัทแม่ตั้งอยู่ที่ไหนคะเนี่ย เล่นเกมเก่งขนาดนี้เม็ดเยอะนะคะ สปอยมากกว่านี้อีกค่ะ ถ้าหากว่าน้องลิซ่าใส่คำว่า coming soon มาเนี่ย แฟนคลับบอกว่าวันนี้จะไม่ออกจากบ้านเลย คาดว่าอีกไม่นานอาจจะมีแถลงเปิดค่ายอย่างเป็นทางการโน่นนั่นนี่นะคะ พร้อมกับเปิดออฟฟิศอย่างเป็นทางการ นี้แอดหวังส่วนตัวรอจับตามองล่าสุดบอสมา ไอ จี Story แวะไปกดหัวใจกันด้วยนะคะ
Everything that you did, that you said, I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and